ไปร้องใครบ้างใครบ้าง
ไม่ได้ร้องบุคคลเลยครับ
เอาเห็นมีข่าวบอกเป็นเจ้าหน้าที่
ไอ้นั่นคือ กรณีประเด็นที่หนึ่งให้ตรวจสอบวินิจฉัยสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือบุคคลทั่วไป
บุคคลทั่วไป
ครับ
อย่างเช่น
เช่นไม่ว่านักวิชาการไม่ว่า ผู้ที่ ต่างๆนานา
มองไปฝั่งตรงมองไปฝั่งนู้น
หนูไม่ใช่นักวิชาการค่ะไม่ต้องมามองทางนี้
มองเดี๋ยว มองมอง มอง
แล้ว
มองไปฝั่ง
มองทะลุจอไปเลยค่ะท่าน
มองไปฝั่งนู้นหน่อย
และบุคคลทั่วไป
ใช่
ไม่ต้องมองหนูค่ะหนูไม่ใช่นักวิชาการค่ะไม่
ใช่หรือเปล่า มอง
แล้วบุคคลทั่วไปแล้วก็
เคยบอกว่าตัวเองเป็นวิชาการ
ประเด็นที่สองนะครับ ที่ผมค่อนข้างจะ หนักนิดหนึ่งก็คือกรณีของ ตำรวจ ไอ้นี่ผมเรียนตรงๆก็คือกรณีของรองท่านผู้บัญชาการ
อืม
สอบสวนกลาง ที่ในบางเรื่องผมต้องกราบเรียน
ก็คือบิ๊กเต่า
บิ๊กเต่าผมกราบเรียนกับท่านไปเลยว่าในบางเรื่อง
อ่า
ท่านเบาๆหน่อยก็ได้
อืม
<laughs> ในบางเรื่องท่านเบาๆหน่อยก็ได้เพราะว่าในบางเรื่องเมื่อท่านออกมาแล้ว มีกระแสตีไปเนี่ย มันกระแสไปนี่มันไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะมันมั่วไปหมดเลยนะ
ครับ
ผมเห็นด้วยกับการตรวจสอบเห็นด้วยกับการหาพระหรือบุคคลที่บวชอยู่ในศาสนาพุทธ ที่กระทำการไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัยหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่ผิดต่อกระบวนการกฎหมายดำเนินการไปเลยครับ
อืม ครับ
และไม่จำเป็นเห็นต้องพูดต้องโฆษณาต้องอะไรเลยคุณจับมาเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยคุณมาแถลงข่าว